สวัสดีครับ โชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูไม้ ตอกันนะครับว่า ไม้ตอมีลักษณะอย่างไร แล้วก็ มีหน่อขึ้นมาลักษณะอย่างไรนะครับ เวลาไหนที่เราควรที่จะ ตัด ไม้หน่อที่ เติบโตเพียงพอที่จะ นำไปลงกระถางนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ครับมาดูตอต้นนี้นะครับ ตอเขาจะเป็นลักษณะ ไม้ ไม้แบล็กนะครับที่มีความด่างบริเวณใบนะครับ สังเกตได้ใบเก่า ที่ติดต่อมานะครับ ก็จะมีความด่างสเตียนะครับทุกใบนะครับ ครับแล้วก็ หลังจากเรายกยอดไปแล้วนะครับ ความด่างที่เขามีนะครับเขาก็มาออกที่ หน่อนะครับ มาดูว่าเขาจะมีกี่หน่อนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับ เริ่มนับเลยนะครับ ใบนี้ก็คือเป็น หน่อใหม่นะครับ มีหนึ่งใบนะครับ ใบนี้นะครับ ลักษณะก็ลายสเตียนะครับ สี ออก เหลืองๆนะครับกระจายทั่วใบนะครับพื้นใบสีเขียวนะครับ แล้วก็หน่อนี้นะครับมีหนึ่งใบสองใบสีเหลืองๆนี้นะครับ แล้วก็สามใบ สี ใบด่างออกชมพูเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ยอด ใบใหม่กำลังแทงขึ้นมานะครับ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ น่าจะเป็นหน่อที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจำนวนสามหน่อนะครับ อ่ะมาดูอีกหน่อสุดท้ายนะครับ ก็คือหน่อนี้นะครับ หน่อด้านล่างนี้นะครับใบ บิดผิวนี่นะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับโค้งกลมมนนะครับ เขามีลักษณะเป็น หน่อสองใบนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ก้านใบเขาจะมีลักษณะเป็น รูปทรงก้านยืดนะครับ แล้วก็ มีข้อนะครับตรง ตรง คอใบนะครับ เป็นข้อนะครับลักษณะเป็น ก้านยืด คล้ายๆก้านยกนะครับ แล้วก็ สีของเขานะครับเป็นสีม่วงนะครับ สีม่วงออกแดงนะครับสำหรับก้านนะครับทั้ง สามต้นนะครับ มาดู ลักษณะของใบ ทั้งสามต้นนะครับ ลักษณะใบเป็นรูปทรง ขอบใบพลิ้วเล็กน้อยนะครับ ขอบใบพลิ้วปลายเดียวแหลมนะครับ มีสะโพกตรงคอใบเล็กน้อยนะครับ มีสะโพกตรงคอใบเล็กน้อยนะครับ เป็นสายเลือดไม้แบล็กนะครับที่ ได้รับการยกยอดไปนะครับก็ถือว่า ให้หน่อมาสามหน่อก็เป็นไม้ที่ ที่ดีนะครับเป็นตอที่ดีนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าเราจะตัด ยกตอได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องรอให้เขาหนึ่งใบเขามีความเหมาะสมเพียงพอนะครับ ใบเขาเติบใหญ่ได้นะครับก็อย่างต้นนี้ก็เริ่มที่จะ เติบใหญ่ได้แล้วนะครับใบมีขนาดเพียงพอสามใบขึ้นไปนะครับมียอดใหม่กำลังแทงขึ้นมาเป็นใบที่สี่ มาดู ตรงโคนนะครับโคนต้น ก็เริ่มที่จะ มีรากมีราก แทงลงดินแล้วนะครับเริ่มมีราก ส่วนสองต้นนี้ก็ยังไม่มีนะครับเป็นหน่อชิดกับ ตออยู่นะครับ ต้นนี้ก็เริ่มมีรากนิดเล็กน้อยนะครับ การที่เราจะ แยกหน่อออกไปนะครับก็ต้องมีรากติดนะครับ การที่มีรากติดก็จะง่ายต่อการ ที่เขาสามารถที่จะฟื้นตัวได้ไวแล้วก็รากขยายได้เร็วนะครับ ฉะนั้นข้อดีก็คือต้องมีรากติดนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับถ้ามีรากเดียวก็อาจจะฟื้นช้านะครับ หลักการต่อจากที่เวลาเราตัด หน่อออกไปแล้วนะครับเราก็จะไปปลูกในวัสดุปลูก ก็คงจะ ใช้กาบมะพร้าวสับเล็กนะครับผสมกับ ขุยมะพร้าวก็ได้นะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้านะครับ ให้พอเพียงนะครับ การดูแลก็คือต้อง แช่น้ำไว้ก่อนนะครับประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเขายัง ยังดูเฉานะครับดู ไม่ ฟื้นนะครับ เราก็สามารถ มีวิธีเพิ่มนะครับโดยการ อบเขานะครับในวัสดุโปร่งใสนะครับอาจจะเป็นถุงพลาสติกหรือเป็นที่ครอบที่มีลักษณะใสนะครับก็จะทำให้เขา มีโอกาสได้ มีการ ควบคุมการจำกัดของน้ำนะครับใน ในแต่ละ ตู้อบนะครับ ก็จะทำให้เขาไม่สูญเสียน้ำ ที่ใบนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะ รากเดินได้ดีนะครับ แล้วก็ ใบเขาก็อาจจะฟื้นได้ไวนะครับ เป็นการ ควบคุมระบบ ความชื้นแล้วก็การ คายน้ำของใบนะครับ ฉะนั้นข้อสังเกตก็คือเราก็ต้องดูว่า รากของเขามีปริมาณมากไหมนะครับ แล้วก็ใบเขามีจำนวนมาก ถ้ามีจำนวนมากก็ต้องมีการ แช่น้ำนะครับ เป็นวัสดุ ปลูกที่ใส่กระถางแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับ ประมาณนะครับที่แจ้งก็ประมาณ หนึ่งสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ อาจจะ สองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าเขาสามารถรากเดินแล้วก็สามารถ ฟื้นได้เร็วไหมนะครับ ก็สังเกตจากที่ใบแล้วก็ ที่ อาจจะมีการแตกใบใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โชคเก้าชั้น Family เราก็จะนำเนื้อหาสาระดีๆมาพบมาพูดคุยแล้วก็พบกับทุกท่านเป็นประจำนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ